โยโย่ตอนนี้อยู่ในโลกของผมบอนบอลโอ้โห Hello what's up guys อยู่กับผม TX บอนบอลนะครับ วันนี้เรามาทำโปรเจกต์ SR Dark Star SR 72 Dark Star ของ Top Gun กัน ว่าเจ้านี่เนี่ยนะครับมันโหดเหี้ยมแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย เพราะว่าในเรือลำนี้นี่ดำทั้งลำดำทุกลำเป็นไง ไปดูความโหดเหี้ยมมันดีกว่าว่าเจ้านี่มันโหดแค่ไหนนะครับ ในเบื้องต้นไปดู status กันก่อนไปสำหรับ SR 72 Dark Star เลือดไม่ได้เปลี่ยนไปนะ 16,900 ความเร็วที่ 139 Afterburn 176.9 น็อต แล้วก็ความคล่องแคล่วเป็น 65 นะครับ อัพเพิ่มขึ้นมา ขนาดกองทัพ 1 เหมือนเดิม สำรอง 1 อาวุธมีอะไรบ้างก็ประมาณนี้นะฮะ เราไปดู gameplay กันว่าเจ้านี่โหดแค่ไหนไปกันครับ ทดสอบอาวุธ SR72 Dark Star หลังอัปเดตใหม่นะครับ ก็เจ้านี่จะมีจรวดอันแรกเป็น Hawk นะ Hawk ยิงได้ทั้งระยะ 10 กิโลนะครับ ยิงทั้งหมด 4 ลูก reload 16 วิ ล็อกเป้า 3 วิ ลูกละ 24,000 สามารถติด critical ได้ และมีระเบิด AOE ด้วยนะครับ ก็ 200 เมตรนะครับ ดูการยิงของเขานะครับ ยิงไป 4 ลูก เป็นไง มีระเบิด AOE ด้วย ทำให้ damage อยู่ที่ประมาณ 96,000 นะฮะ หรือเกือบแสนเลยถ้ากรณี critical ทุกลูกนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะบอกก่อน อันที่ 2 เป็น Hawk MK 54 นะครับ เป็นคล้ายๆจรวดร่อน สามารถยิงลงน้ำได้ด้วย ระยะยิง 6 กิโลเมตร โหลด 10 วินะฮะ ล็อกเป้า 2 วิ ยิงออกทั้งหมด 2 ลูกนะครับ มี ammo ทั้งหมด 3 คลิป ลูกละ 17,000 มีติด critical ได้อย่างที่เห็น โอกาสติด cri แรงมาก แต่ไม่มีแรงกระจาย คิดสภาพยิงเรือดำน้ำนี่ฮะ โหดแน่นอนสำหรับลำนี้ เรือ <laughs> ดำน้ำยังกลัว สุดท้าย GBU 39 จรวดร่อนระยะ 6.6 กิโลเมตร cooldown 9 วิ ล็อกเป้า 2 วิ ยิงทั้งหมด 2 ลูก ลูกละ 10,000 ไม่สามารถติด critical ได้ มีทั้งหมด 2 ชุดนะฮะ หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับอาวุธมัน เราไปดูในเกมกันดีกว่าครับเราบินทำ damage 1 ชุดครับ ไหนเท่าไหร่ เฮ้ย 170,000 เลย โอเค เกินกิโลนะฮะ เราจะบินทำ damage จากตรงนี้เลย มาดูกันว่าทั้งหมด ถ้ากดความเร็วสูงสุดเนี่ย จะทำได้กี่ชุด โอเค ก็ชุดเดียวเหมือนกันวะ ไม่ทัน2ชุดนะฮะ แล้วก็ โอเค ก็เข้าทีหลังอีก อุ้ย แรงอยู่นะครับ รวมเบ็ดเสร็จนี่ ชุดแรก 170,000 ชุด2ทำไมเบาลงวะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ ไหนลองทำ total damage ทั้งหมดหน่อยว่าประมาณเท่าไหร่ อุ้ย 460,000 470,000 เป็นมาตรฐานของ bomber นะฮะทำ damage ประมาณนี้
หลบถูกดียังเนี่ย กดดู map ไม่ได้นะ ตำแหน่งน่าจะดีแล้วแหละ โอเคเราบิน เบ๊เอาบินผิดลำโถเอ้ย เสียเวลานาทีนึงเลยนะฮะเมื่อกี้ bomber เขาบินมาแล้ว เอาใครได้เอาก่อนนะฮะ เตรียมตัวเลย เราเก็บเรือไหนได้เราเก็บก่อนเลยนะครับ มันไม่ต้องเก็บ CV มันอย่างเดียวหรอก คือยังไงวะมันมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย โอ้โห แอ้ง อันตรายมาก ติด SM6 นะครับ รู้สึก ยิงเครื่องบินเราตกเลยอะ เอาเรื่องดิ โอ้โห อะไรก็ยากไปหมดนะฮะ ว่าผมต้องเลือกแล้วผมต้องทำอะไรเนี่ย บินไปออกนอกแมปเฉย เย็ดเค มันมาแล้วอะ ไม่เห็นเราว่ะ ไม่มีใครกันเราเลย ถ้ามันเดี่ยวอย่างนี้เอาดิ มา ผมหิวก็มา มา เดี่ยวเข้ามาเลย กะบินมาเอาเราเลย กะเอาฉันเลยดิ เฮ้ย เฮ้ย มันจะบันไซเหรอวะ มันไม่ยิงเราอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เกือบแหกนะฮะ โอ้ ไม่รอด ไฟไหม้เลย เอฟเฟกต์ไฟไหม้ใหม่หรือเปล่าวะ มาอีกลำแล้ว ไม่ดำเหรอ ไม่ดำเหรอ ไม่ดำ ไม่ดำเหรอ ไม่ดำเหรอ เอาที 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 มา เล่นแม่งเลย สวยฮะ ประมาทอีกแล้ว โอ้ย หายไปดิ ดาร์คชิปไป ดาร์คซอสไป อย่าจะพู อย่างแรงบอกเลยเฮ้ย จะแตก ไม่นะ ตาย X51 วะน่ะ X51 ด้วย ตายฮะเอาเรื่องว่ะ เหลือ F3 กับลำสุดท้าย CB เราไม่บินไปหาเขา พุไหม ซอสชิปแม่งบินมาเติมของเลย เราจะแตกแล้วนะครับ ไม่ต้องกลับ เอาต่อ คุณกลับเถอะโอ้โหเจ็บ เอาดิเอาไปละ ยิงปืนใหญ่ใส่กันฮะ มาดิ มาดิ มาดิครับ เขาไม่มีเครื่องบินแล้วแน่เลยเราก็ไม่มีแล้วนะฮะ late game แล้ว5 นาทีแล้วว้าใจเย็นทุกคน ซอสชิป เอ้ยไม่ใช่ Dark Star กับ Dark Ship แตกหมดเลยพูดผิดพูดถูกนะฮะตอนนี้อ้าวเกิดแล้ว X51 ไป ยิงไป ไม่ใช่ X51 ไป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 จบ 1,700,000เอาเรื่อง
ก็จบกันไปแล้วสำหรับเจ้า SR-72 Dark Star นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์กันหน่อยว่ามีอะไร ที่ชอบในลำนี้และไม่ชอบลำนี้บ้างนะครับ มาใครได้ลองเล่นแล้วเป็นยังไง มาแชร์ความคิดเห็นหน่อยเนาะ ไปแล้วฮะทุกคนโชคดีเจอปืนครับ